ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจหนึ่งในคดีที่น่าสยดสยองและหลอนที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมที่แท้จริงของอเมริกาเรื่องราวของแคลมอนริปเปอร์ในสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงทศวรรษ 1990 ทันทีที่หญิงสาวคนหนึ่งออกจากห้องอาบน้ำตอนเช้าเธอไม่รู้เลยว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังจ้องมองเธอจากภายในห้องของเธอเอง ขณะที่เธอเอื้อมมือไปหยิบผ้าขนหนูไอน้ำบางเบายังคงลอยขึ้นจากผิวที่เปียกของเธอ เธอคิดว่าเธออยู่คนเดียวแต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในทันทีเพื่อนบ้านได้ยินเสียงทุ้มของร่างที่ล้มลงพื้นตามด้วยเสียงร้องกรีดที่แหลมคม แล้วทุกอย่างก็เงียบลงเธอเป็นหนึ่งใน6คนที่เสียชีวิตทิฟฟานี่ชูอายุ 20 ปีและมีทุกอย่างที่เธอต้องการในชีวิตทิฟฟานี่เกิดในครอบครัวที่มีชื่อเสียงในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือเธอย้ายไปที่ซานดิเอโกด้วยแผนการใหญ่ที่จะศึกษาการเขียนที่มหาวิทยาลัยซานเดอร์โทกเซตเพื่อนๆของเธออธิบายว่าเธอเป็นคนฉลาดและใจดีแต่ทิฟฟานี่ต้องเผชิญกับความยากลำบากหลังรอยยิ้มที่สดใสของเธอ เธอต้องเต้นระบำเปลื้องผ้าในคลับใกล้บ้านเพื่อหาเงินแม้ว่าเธอจะไม่ต้องการก็ตามเธอพูดถึงเรื่องนี้บ่อยครั้ง เธอบอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เลวร้ายและเป็นเพียงก้าวหนึ่งสู่เป้าหมายสุดท้ายของเธอในการเป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาอังกฤษความสัมพันธ์ของเธอกับคริสโตเฟอร์เบิร์นแฟนหนุ่มวัย 28 ปีนั้นย่ำแย่ซึ่งทำให้ชีวิตของเธอยิ่งยากลำบากขึ้นพวกเขาทะเลาะกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับงานของเธอและบางครั้งเขาก็โกรธเพื่อนบ้านคุ้นเคยกับการได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากอพาร์ตเมนต์ของทิฟฟานี่พร้อมกับเสียงประตูปิดดังและเสียงร้องไห้แผ่วเบาเป็นครั้งคราวแต่ทิฟฟานี่กระตือรือร้นที่จะได้อิสรภาพของเธอกลับคืนมาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เธอวางแผนสำหรับอนาคตที่ปราศจากความกังวลและความเครียดแต่สำหรับทิฟฟานี่มีคนอื่นที่มีแผนที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ ซานดิเอโกตื่นขึ้นในเช้าฤดูหนาวที่สดใสและแจ่มใสในวันที่ 12 มกราคม 1990 ประมาณ 10 โมงเช้าทิฟฟานี่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้น 2 ของเธอที่ถนนโควีเวย์เพียงลำพังมีคนหนึ่งเฝ้ามองเธอจากระยะไกลขณะที่เธออยู่บนระเบียงจดบันทึกพฤติกรรมประจำวันของเธออย่างระมัดระวังและหลงใหลในความเปิดเผยของเธอคนคนเดียวกันนั้นเดินขึ้นไปที่ห้องของเธอโดยไม่ถูกเห็นหรือได้ยินเขาค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปยังประตูที่เปิดอยู่ของเธอไม่นานหลังจากนั้นทิฟฟานี่เดินเข้ามาจากระเบียงเพื่อเตรียมอาบน้ำเสื้อผ้าของเธอถูกโยนทิ้งโดยไม่รู้เลยว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกจับตามองจากภายในบ้านขณะที่ทิฟฟานี่ยืนอยู่ใต้ฝักบัวผู้โจมตีเดินไปที่ครัวอย่างเงียบเชียบและค่อยๆดึงมีดคมขนาดใหญ่ออกมาพร้อมอาวุธและไม่ลังเลเขาเดินตรงไปที่ห้องน้ำถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกระตุ้นอันมืดมิดที่ยากจะเข้าใจทิฟฟานี่ไม่มีโอกาสเมื่อเธอก้าวออกจากห้องอาบน้ำเข้าสู่ห้องที่เต็มไปด้วยไอน้ำเมื่อผู้โจมตีรู้สึกโกรธอย่างมากเขาหรือเธอแทงเธอ 47 ครั้งแต่ละครั้งถูกแทงด้วยความแม่นยำที่คำนวณไว้ซึ่งแสดงถึงความหมกมุ่นที่น่าสยดสยองต่อหัวใจ ใบมีดเจาะหน้าอกของเธอซ้ำๆเข้าถึงอวัยวะสำคัญ และทำให้ชัดเจนว่าผู้โจมตีตั้งใจจะทำร้ายเธอเขาไม่ทิ้งโอกาสให้สงสัยเขาต้องการให้ทิฟฟานี่ตายดูเหมือนมีคนฆ่าคนโดยไม่มีการควบคุมเพราะเลือดกระจายไปทั่วผนังพื้นกระเบื้องและพรมนุ่มเพื่อนบ้านกล่าวในภายหลังว่าพวกเขาได้ยินเสียงกรีดที่น่าสะพรึงกลัวจากด้านนอก ซึ่งถูกตัดขาดอย่างรวดเร็วและตามด้วยเสียงทุ้มเพื่อนบ้านคิดว่าเป็นเพียงการทะเลาะกันระหว่างทิฟฟานี่และแฟนหนุ่มของเธอ ดังนั้นไม่มีใครโทรแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคริสโตเฟอร์แฟนหนุ่มของทิฟฟานี่พบเธอเสียชีวิตในห้องนั้นตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุหลายชั่วโมงต่อมาตำรวจซานดิเอโกกล่าวว่านี่ไม่ใช่อาชญากรรมทั่วไปคริสโตเฟอร์แฟนหนุ่มของเธอถูกสงสัยอย่างรวดเร็วเพราะประวัติความรุนแรงของเขากับทิฟฟานี่ซึ่งดูเหมือนจะเข้ากับอาชญากรรมนี้ได้อย่างสมบูรณ์ภายในไม่กี่ชั่วโมงคริสโตเฟอร์ถูกควบคุมตัวโดยตำรวจโดยปฏิเสธความผิดอย่างดุเดือดขณะที่นักสืบกดดันให้เขาสารภาพแต่หลังจาก3 วันหลักฐานชัดเจนสำหรับคริสโตเฟอร์ เขาไม่ได้อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์ในช่วงเวลาที่เกิดการฆาตกรรมและรอยนิ้วมือบนอาวุธฆาตกรรมไม่ตรงกับเขาการที่เขาได้รับการปล่อยตัวทำให้ตำรวจซานดิเอโกหวาดกลัวเพราะมันหมายความว่าฆาตกรยังคงลอยนวลตำรวจกลัวว่าเขาจะฆ่าคนอื่นเมื่อเขาออกจากคุกและเขาก็ฆ่าอีกครั้ง ในเดือนถัดมาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 1990 หญิงสาวอีกคนที่มีศักยภาพสูงถูกฆาตกรรมในแคลมอนต์ไม่ไกลจากบ้านของทิฟฟานี่เจนีนไวโฮนวัย 21 ปีมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเธอต้องการเป็นทนายความเธอเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองและมีความสุขที่ได้อยู่อาศัยคนเดียวและตกแต่งอพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อนๆชื่นชมว่าเธอมุ่งมั่นฉลาดและมองโลกในแง่ดีตลอดเวลาในเช้าวันศุกร์อันน่าสยดสยองนั้นเจนีนกำลังอบคุกกี้อย่างเงียบๆและพับผ้าแต่เช่นเดียวกับครั้งก่อนมีเงามืดคอยติดตามและเฝ้ามองรอคอยจังหวะที่เหมาะสมในการโจมตี หลังจากเที่ยงผู้โจมตีบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่เปิดอยู่ของเจนีนอย่างเงียบเชียบทำให้เธอไม่ทันตั้งตัวเพื่อนร่วมห้องของเจนีนไม่กลับมาถึงจนกว่าตอนเย็นวันนั้นอพาร์ตเมนต์ที่เคยสว่างไสวและน่าดึงดูดกลายเป็นฝันร้ายเจนีนนอนอยู่บนพื้นห้องนอนถูกแทงมากกว่า 30 ครั้งที่หน้าอกบาดแผลถูกจัดกลุ่มอย่างน่าสยดสยองรอบหัวใจของเธอเกือบเหมือนเป็นพิธีกรรมเธอต่อสู้อย่างหนักและเห็นรอยบาดป้องกันตัวที่มือและแขนของเธอเสื้อผ้าของเธอเปื้อนเลือดและหนังสือและผนังของเธอก็เต็มไปด้วยเลือดน่าเศร้าที่ผู้โจมตีไม่ได้หยุดเพียงแค่การฆ่าที่เกิดเหตุมีหลักฐานว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายและยังมีหลักฐาน DNA ที่สำคัญซึ่งต่อมาจะช่วยตำรวจได้มาก แต่ในขณะนั้นยังไม่มีคำตอบที่รวดเร็วว่าใครเป็นผู้กระทำด้วยการฆาตกรรมโหด2 ครั้งในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์แคลมอนเต็มไปด้วยความกลัวไม่ว่าจะเป็นเวลาใดของวัน ตำรวจแนะนำให้ล็อกประตูผู้หญิงกลัวที่จะออกไปข้างนอกคนเดียวในตอนกลางคืนถนนจึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างไรก็ตามฆาตกรยังไม่หยุด ในวันที่ 3 เมษายน 1990 อีกคดีที่คล้ายกับคดีแรกสั่นสะเทือนซานดิเอโกฮอลลี่ทาวัย 18 ปีเดินทางจากบ้านของเธอในมิชิแกนไปซานดิเอโกเพื่อพักผ่อนช่วงปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิเพื่อเยี่ยมพี่ชายของเธอริชาร์ดฮอลลี่อาบน้ำนานหลังจากใช้เวลาอยู่ที่สระว่ายน้ำในบ่ายเดือนเมษายนอันอบอุ่นเธอไม่รู้ว่าเธอลืมล็อกประตูอพาร์ตเมนต์ของพี่ชาย มีเสียงฝีเท้าเบาๆเข้ามาในบ้านคนที่ถือมีดครัวที่ขโมยมานั้นเคลื่อนตัวอย่างมั่นคงไปยังห้องน้ำการโจมตีครั้งนี้ไม่ยืดเยื้อเหมือนครั้งอื่นๆ ในกรณีนี้ฆาตกรโจมตีอย่างรวดเร็ว ฆาตกรแทงเข้าที่หัวใจของฮอลลี่ด้วยการแทงเพียงครั้งเดียวที่ไร้แรงความแม่นยำนั้นเหมือนการผ่าตัดน่าสยดสยองจนไม่มีโอกาสรอดชีวิตในความรีบร้อนเพื่อหนีฆาตกรวิ่งชนคนงานบำรุงรักษาที่ได้ยินเสียงและเข้ามาตรวจสอบพวกเขาต่อสู้กันชั่วขณะแต่ผู้โจมตีหนีไปได้ทิ้งเพียงมีดเปื้อนเลือดไว้ในตรอกใกล้ๆเพิ่มหลักฐานให้กับรายการการฆาตกรรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะนี้มีรูปแบบการฆ่าที่ชัดเจน ซึ่งส่งคลื่นความตกใจไปทั่วซานดิเอโกในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหญิงสาว3คนถูกฆ่าด้วยการแทงในบ้านของตัวเองทุกครั้งใช้มีดจากครัว เมืองนี้หวาดกลัวเพราะฆาตกรที่ไม่รู้จักขณะที่ตำรวจเพิ่มการลาดตระเวนอย่างสิ้นหวังและเคาะประตูเพื่อขอข้อมูลผู้โจมตีก็ยังคงหลบซ่อนและยิ่งกล้าขึ้นฆาตกรจะลงมืออีกครั้งในเดือนพฤษภาคม 1990 ครั้งนี้เกิดขึ้นในย่านตะวันออกของซานดิเอโกซึ่งอยู่นอกเมืองทำให้ตำรวจไม่ทันตั้งตัวอลิซาเคนเลอร์วัย 38 ปีอาศัยอยู่คนเดียวกับลูกสาวมิเชล ซึ่งกำลังไปทัศนศึกษากับโรงเรียนในขณะนั้นอลิซาถูกโจมตีอย่างดุเดือดในตอนกลางคืนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเธอถูกแทงหลายครั้งด้วยความโหดร้ายที่ไม่อาจจินตนาการได้เธอบาดเจ็บสาหัสจนมองไม่เห็นด้วยตาของเธอเองมีคนบุกเข้าไปในบ้านของเธอและขโมยเครื่องประดับของเธอ จากนั้นทิ้งรอยเท้าผ้าใบที่ชัดเจนนี่เป็นเบาะแสที่สำคัญมากแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะระบุตัวตนของเขา เมื่อมิเชลกลับมาในคืนถัดไปเธอพบร่างที่เปื้อนเลือดของแม่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มมันเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองที่จะหลอกหลอนเธอไปตลอดกาลตำรวจทำงานอย่างรวดเร็ว เพื่อเชื่อมโยงอาชญากรรมนี้กับการฆาตกรรมในแคลมอนต์พวกเขาหวังว่าจะจับตัวผู้กระทำได้ก่อนที่เขาจะลงมืออีกครั้งน่าเศร้าที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ ต่อมาในวันที่ 13 กันยายน 1990 พาเมลา คลาร์กวัย 42 ปี และลูกสาววัย 18 ปีของเธอแอมเบอร์ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายในบ้านของพวกเขานี่เป็นเหตุการณ์สยองขวัญครั้งสุดท้ายพาเมลาออกจากบ้านประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 13 กันยายน 1990 เพื่อไปยิมขณะที่แอมเบอร์นอนหลับอยู่ที่บ้านประมาณ 10 โมงเช้าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงหวาดกลัวของแอมเบอร์ตามด้วยเสียงของผู้ชายที่ไม่รู้จักไม่นานหลังจากนั้นมีเสียงกรีดดังแล้วทุกอย่างก็เงียบลงน่าอึดอัดใจที่เพื่อนบ้านคิดว่า เสียงนั้นเป็นเพียงการทะเลาะกันในครอบครัว ดังนั้นไม่มีใครโทรแจ้งตำรวจซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในคดีอาชญากรรมในชีวิตจริง และเรียกว่าผลกระทบของผู้ยืนดู bystander effect ประมาณ 11 โมงเช้าพาเมลากลับมาบ้านแต่เธอไม่รู้เลยว่ามีอันตรายรออยู่ภายในเมื่อเธอเดินเข้าไป เธอเห็นลูกสาวนอนตายอยู่บนพื้นแต่พาเมลาถูกโจมตีทันทีก่อนที่เธอจะเข้าใจสถานการณ์เธอมีรอยแทง 11 ครั้งที่หน้าอกส่วนบนใกล้กับหัวใจลูกสาวของเธอแอมเบอร์ก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันเธอถูกแทง 11 ครั้งที่หน้าอกส่วนใหญ่รอบหัวใจ มีดที่ใช้โจมตีถูกแทงแรงจนหักและใบมีดถูกทิ้งไว้บนพื้นห้องน้ำหลังจากแอมเบอร์เสียชีวิตร่างของเธอถูกย้ายและวางไว้อย่างตั้งใจที่ประตูระหว่างห้องนอนและโถงทางเดินเธอไม่มีเสื้อผ้าและขาของเธอยื่นออกมาร่างของพาเมลาก็ถูกย้ายเข้าไปและวางไว้ที่ประตูหน้าเธอเปลือยกายและอยู่ในท่าเดียวกับลูกสาวของเธอแม่และลูกสาวถูกพบโดยตำรวจในภายหลังซึ่งกล่าวว่ามันเหมือนฉากจากภาพยนตร์สยองขวัญผู้คนสิ้นหวังต้องการคำตอบเพราะมีการฆาตกรรม 6 ครั้งในเวลาเพียง 9 เดือน และแต่ละครั้งเหมือนกันอย่างน่าขนลุกฆาตกรระวังตัวมาก รอบคอบ และฉลาดพวกเขาไม่เคยทิ้งรอยนิ้วมือหรือสัญญาณที่ชัดเจน เมื่อตำรวจซานดิเอโกอยู่ในภาวะสิ้นหวังที่สุดพวกเขาหันไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร โดยหวังว่าจิตวิทยาจะช่วยได้ในแบบที่วิทยาศาสตร์ทำไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนหนุ่มร่างกายแข็งแรงและคุ้นเคยกับพื้นที่ที่เขาลงมือพวกเขาบอกตำรวจว่าความต้องการความรุนแรงของเขากำลังเพิ่มขึ้น เพราะเหตุนี้กลุ่มเฝ้าระวังชุมชนจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนักสืบยังสัมภาษณ์พยานที่เป็นไปได้หลายร้อยคนรวมถึงเพื่อนบ้านเพื่อนเพื่อนร่วมงานและคนรู้จักของเหยื่อ วิดีโอรักษาความปลอดภัยนับพันชั่วโมงจากร้านค้าอาคารอพาร์ตเมนต์และธุรกิจในพื้นที่ถูกตรวจสอบสายด่วนรับแจ้งข้อมูลคึกคักตลอดเวลาผู้โทรทุกคนถูกตรวจสอบและทุกเบาะแสถูกสืบสวนแต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มสูญเสียความหวังจนกระทั่งความสำเร็จมาจากที่ที่พวกเขาไม่คาดคิดในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 1991 เกือบ1 ปีหลังจากการเสียชีวิตของทิฟฟานี่ชาวบ้านคนหนึ่งส่งคำเตือนที่เปลี่ยนทุกอย่างในตอนดึกมีคนในย่านสคริปสแรนเห็นบางสิ่งที่ดูผิดปกติชายหนุ่มแปลกหน้าขับรถนิสสันสีน้ำเงินที่จอดอยู่นอกบ้านของเพื่อนบ้านอย่างน่าสงสัยดูเหมือนสนใจทรัพย์สินนั้นมากชายคนนั้นเดินไปที่บ้านของหญิงสาวและพยายามเข้าไปข้างในเธอจดหมายเลขป้ายทะเบียนรถอย่างเงียบๆขณะที่เขาขับรถออกไปเพราะรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมแปลกๆของเขา เมื่อเธอโทรแจ้งตำรวจเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ตามมาทำให้คดีนี้แตกกระจายในที่สุดภายในไม่กี่ชั่วโมงกรมตำรวจซานดิเอโกตามรอยการจดทะเบียนรถและพบว่ารถคันนั้นเป็นของชาวเมืองท้องถิ่นชายชื่อคลีโอพัส พรินจูเนียร์ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นที่รู้จักของตำรวจเขาเกิดวันที่ 24 กรกฎาคม 1967 ที่เบอร์มิงแฮมรัฐแอลาแบมาเขามีวัยเด็กที่ยากลำบากเต็มไปด้วยความยากจนและความรุนแรงพ่อของเขาถูกต่อ